หืม
พี่บุ๋มไม่ได้เป็นขนตา
อะไร
ไม่รู้ก็ไม่รู้ไง
เออ
อะไรนะ
มันจึ้ง
อะไรนะ
ขนตา
นี่ไงมันยังไม่ได้ดัน
ไม่เห็นสีดูเงา
อ๋อ
ก็ไม่รู้เหมือนกัน TikTok ตามภาษา
เดี๋ยวก็รู้
อิสโม
เหมือนแล้วแต่อารมณ์
มา
หืม อ่ะ
พี่จุ่มไปเอาเก้าอี้มาอีกอันหนึ่งไป
ไม่นี่ก็ได้ จุ่มไม่ซีเรียส
เอาเถอะไอคิวจะได้นั่งด้วย
ไปเพลงมาจากข้างล่าง
โอ้โหจุก ตัวจะได้ทำผมถนัดไง
เดี๋ยวจุ่มเสร็จจะไปเอาให้ แต่ของจุ่มจุ่มนั่งพื้นเอา
เดี๋ยวหัวเข่าดำ
ไม่ได้แล้วคิว ที่ว่าปัดแก้มให้ด้วยนะ
ได้
ปัดให้
ไปเอาแปรงตัวเองมาสิ ที่ซื้อให้อ่ะเออ
อ๋อเออที่ผมซื้อให้นี่นา
อยากปัดแก้มเป็นลิงพันธุ์ไหนเลือก
ญี่ปุ่นญี่ปุ่น
ลิงญี่ปุ่นเนาะ
เออ
เจมิ่ง
เจมิ่ง <laughs> พูดพร้อมกันเลย
ญี่ปุ่นญี่ปุ่นหน่อยไอคิว
พี่จุ๋มถือว่าลมเข้างานด้วย
ทำไมนะ
ถือว่าลมเข้างานด้วย
ซ้อมพัดลมเหรอ
แม่จ้าไอ้ อุ้ยพูดผิด
โทรศัพท์
ธนินรัตน์นิธิวรเมธานันท์
ได้
ถูกต้อง ฮัลโหล ฮะ
ทำยังไงก็ได้นะตัวห้ามให้มันคายระหว่าง
แต่งหน้าอยู่
อะไรนะพี่
งาน
อุ้ย
อะไรนะ
แม่คะ
เปิดไลฟ์อยู่นะ
แม่ ดำ
ผมไม่ได้แต่งซ่าเกิน
อ่ะให้เข้าเข้าแสงเข้าแสงเอารูดม่านขึ้นมาอีกนิดนึง
เลยเหรอ
ทำไมวันนี้แม่ทำผมทรงนี้อะ
อยากเป็นสายฝ่อ
สวยออกเข้ากับชุดแก
โตปะ
ไม่อะ
ยังไม่ได้ใส่ชุดไง
เห็นไม่ชอบปล่อยผมไง
วันนี้ชุดต้องปล่อย
แล้วนี่ยังไม่ปล่อยเหรอ
เอา
ไม่เห็นแม่ไม่ชอบปล่อย
ไม่เอา
อันนี้ อันนี้อย่างนี้ก็สวยนะ
อ่ะมามา
เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยทำรอให้มันเสร็จกับชุดก่อน
ตัวมาจะได้
ไม่สวยเหรอ
ได้ได้อะ
ให้คุณแต่งให้เสร็จก่อน
สวยเหรอ
หนูว่าให้มันดีดเส้นสวยกว่าอีก
เหลือไอ
ฉันไม่อยาก
ต้องพี่จุ๋ม
คิวอีกคน
ให้พี่
ไปด้วยไหมครับแม่วันเนี้ย
นึง
ฮะ
พี่จุ๋มไปด้วยไหมครับ
เขาแต่งตัวกันหมดแล้วตอนนี้
เสือเตรียมเลย
เดี๋ยวเพิ่งมาถึงห้องครับกำลังจะอาบน้ำ
จับสู จับสูตรตัวหนึ่งน่ะ
เสือดูปากดิ
เดี๋ยวไปด้วยเหรอ
อืม
แม่ก็ติดเขียนอันเนี้ยเนาะ
ได้ปะเนี่ย
ใช่
บ้า
ไม่แล้วแต่ง
เอ้านี่ไงผมชวนไปอยู่
แต่งค่าเกิน
คนหลังไปงานสังคมเหรอ
ไป
แล้วพี่คิวใครแต่งให้
หกอยู่จ้าเจ๊
เสือน่าจะมานี่เราจะได้แต่งให้คิว
หนูจะบอกว่าหนูเสร็จธุระแล้วธุระอยู่ตรงใกล้ๆกับบ้านพอดีไม่ถึงสิบนาทีหนูไม่รู้ไงคิดว่าเสร็จกันหมดแล้ว แต่งค่าเกินแม่ทำแม่แต่งตัวก่อนจะจะอาบน้ำ
ถ้าเสือแต่งให้หนูก็เป็นงิ้วอะดิ
คิวเดี๋ยวพี่ไปเอาเก้าอี้มาให้นะ
เสือชอบป้าสีดำให้ไอคิว เสือบอกว่าไอคิวเหมาะกับสีดำ
ช่างรับไม่ได้ต้องรีบหนีออกไปเลยอะ มันแต่งเองสวยจัดอะ
แป๊บนึงเจ๊นิ่งๆนะ
พี่บุ๋มน้องเชอรี่ได้มาเท่าไหร่เอ้ยได้มาได้มาไหน
ไม่รู้เลย วันนี้
ชาตรีถามอยู่
ที่นี่ตายกรีดไม่เสร็จนะ
เอาเลย เดี๋ยวเก็บหางให้
ห่างไหน
หางหางอายไลเนอร์
ยังไม่ได้เริ่มเก็บเลยอายไลเนอร์นี่กรีดหลอกๆอันนี้ซ้อมกรีดเฉยๆ
จ้า
ตรงนี้ไม่เอาแล้ว
แม่ค้าหาไล่หมาให้หนูหน่อย แม่ค้า
แน่
แม่ค้าหายาให้หนูแหน่บักดำมันแย่มันจำหนูก็บ่ได้
ได้ไหม
เราร้องว่าอะไรต่อ
จำไม่ได้
อุ้ยอยากเปิดฟังอ่ะ
มักดำและมักได้อะไรเนี่ย
บักดำ
มักดะแล้วก็มักลายค่ะ
หรอ
จำหนูกับว่าไล่หนูเบ้าไทยใส่มัน
อยากเปิดอ่ะ
เปิดสิ
ใช่หรอ
จะไปติดลิขสิทธิ์ใช่ไหม
ไม่ได้ไม่ติด
อ๋อมันไม่ใช่ บ้านนู้นถ้าบ้านนู้นน่ะติด
เพลงเจมิ่ง คนดูเขาเท่าไหร่วะ หนึ่งแสน
รถนะ
หนึ่งล้านหกแสนอู้
เลยเหรอ
เออห้าวันว่ะ
เฮ้ย เอาถือว่าลมถือว่าลมถือว่าลมแล้ว